สวัสดีครับผมปีเตอร์นพชัยครับรับบทเป็นเชฟพอลครับ
ครับผมสวัสดีครับผมกรรณสวัสดิวัตน์ครับรับบทเป็นโตนครับผม
ช่วงนี้ทำทั้งงานงานแสดงและงานกำกับด้วยครับก็เลยตอนนี้ยังมีงานกำกับที่กำลังจะกำกับอยู่
ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงหลังจาก Hunger ครับก็คือดูๆอยู่ว่าต่อไปจะรับอะไรดีจะเล่นอะไรดีครับผม
มีความสุขกับการทำงานที่ค่อยๆมีทิศทางที่ชัดขึ้นนอกจากการแสดงแล้วเราก็ยัง อยากจะลองกำกับด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็ทิศทางก็ชัดขึ้นชัดขึ้น
พอหลังโควิดแล้วเราได้ทำเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากมีโอกาสได้ทำงานเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากเปิดโอกาสให้ได้มีบทที่ท้าทายมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับในอนาคตนะฮะก็เลยโฟกัสที่งานมากๆเลยว่าอยากให้มันออกมาไปในทิศทางที่เรารู้สึกว่าเราทำได้อะไรเงี้ยครับที่จริงผมผมแยกเป็นสองกล่องฮะคือ part การทำงานก็คือ part การทำงานอะไรเงี้ย part ที่บ้านหรือชีวิตส่วนตัวเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยอะไรเงี้ยคือเอาจริงๆแล้วชีวิตตอนนี้มัน อยู่ในวัยที่มันค่อนข้างขับเคลื่อนด้วยงานนะคือเราอยากเห็นตัวเองชัดขึ้นด้วยแล้วเราอยากรู้จักตัวเองมากขึ้นในฐานะคนที่ทำงาน
ผมว่าผมเปลี่ยนเยอะนะช่วงอายุนี้ณจุดนี้กับจุดที่เราเริ่มต้นเนี่ยครับแล้วก็ระหว่างทางด้วยระหว่างทางผมแบบรู้สึกว่า ผมจะมีความมีมีความกลัวเยอะกว่านี้พอมาถึงณจุดนี้ผมรู้สึกว่าความกลัวมันมันน้อยลง ผมกล้ามากขึ้นที่จะแบบทำอะไรที่คิดว่าเออไม่น่ากลัวจังเลยไม่อยากทำหรือว่าอันนี้ไม่น่าจะเหมาะกับเราอะไรเงี้ยแต่ผมหาเริ่มมองหามุมอื่นได้แล้วทำให้เราเราพัฒนาขึ้นในหลายๆด้านมากกว่าที่จะเราจะแบบ อยู่ในมุมของเราและเลือกทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราถนัด
อืม
ณณปีนี้ก็เลยมีงานแบบประเภทที่ผมไม่ถนัด ออกมามากขึ้นเช่นงาน comedy หรืออะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออตัวเองปลดล็อกมากขึ้นมั้ง
comedy ด้วยเหรอ
มีสิมีมีมี
<laughs> ดีจัง
มีมากขึ้นครับเป็นเป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับ พอโตขึ้นแก่ขึ้นมันเริ่มเห็นแล้วเฮ้ยมันเป็นมุมที่เรา หยิบใช้ประโยชน์จากมันได้ต้องลองต้องลองเนี่ยไอ้คำว่าต้องลองอ่ะเกิดขึ้นในปีช่วงหลังนี้มากขึ้นแต่มันพัฒนามีพัฒนาการนะต้องลองต้องลองแต่ก็ไม่ลอง <laughs> อยู่พักหนึ่งจนสุดท้ายต้องลองต้องลองแล้วก็ลองซึ่งก็เออรู้สึกดีที่ได้ได้ลองในช่วงหลังๆนี้ครับ
ได้ลองผ่านมาบ้างครับทั้งๆที่อะไรที่ไม่ถนัดแล้วก็รู้สึกว่าทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่า ผมว่าเพราะโควิดแหละทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าไม่ลองทำอะไรอย่างอื่นหรือว่าทำอะไรใหม่ๆหรือลองอะไรที่ไม่กล้าทำอ่ะ
อืม
จะไม่ได้ทำแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเวลาจะผ่านไปเร็วมากนะก็เริ่มรู้สึกว่า
อืมอืม
พอโตขึ้นก็จะเปิดรับมากขึ้นแหละให้โอกาสตัวเองเปิดกว้างมากขึ้นว่าถ้ามีอะไรเข้ามาแล้วมันน่าสนใจให้ลองดีกว่าอะไรเงี้ยก็คือตั้งไว้แบบนั้นครับ
คิดเหมือนพี่กันเหมือนกันบอกว่าโควิดอ่ะมันเป็นแรงแรงผลักอย่างหนึ่งเหมือนกันนะที่ทำให้เราเปลี่ยน มีส่วนมีส่วนเยอะในการในการวิธีคิดในชีวิต
อืม
สำหรับผมที่ชัดๆนะ ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่เคยคิดว่ามันมีโรคระบาดแบบนี้เกิดขึ้นได้ มันก็เลยแบบว่าเฮ้ยหลังจากนี้โลกเราอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องโลกเรื่อง
ครับ
สภาวะแวดล้อมมันเกิดขึ้นได้หมดเลยตอนนี้ เพราะฉะนั้นเหมือนมันทำให้เราเตรียมพร้อมมากขึ้นมั้งในการในการดำรงชีวิตอยู่ครับ
กันรู้สึกว่ามันทำให้เรา เหมือน honest กับตัวเองมากขึ้นครับเหมือนเราชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นว่าเฮ้ยทำอะไรรีบทำนะเพราะไม่รู้ว่าไหนจะ <laughs> จะไม่อยู่แล้วนะอะไรเงี้ยหรือว่าเฮ้ยจะไม่ได้มีโอกาสทำนะเพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราอาจจะไม่ได้
อืมอืม
ทำอะไรแล้วก็ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนได้คุยกับตัวเองมากขึ้นครับแล้วพอได้คุยกับตัวเองเราจะรู้ว่าอ๋อโอเคอะไรที่เราไม่อยากลองแล้ว อยากลองรีบลองนะ เพราะว่าเวลาน้อยมากอะไรเงี้ยก็นั่นนั่นเป็นสิ่งที่โควิดสอนเลยนะว่าชีวิตไม่แน่นอนแล้วว่ามันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่แบบใช้ไปเถอะเพิ่งอายุสามสิบเองอะไรเงี้ยอันนี้เดี๋ยวนี้มันคือเฮ้ยไม่รู้ว่าจะเกิดอุทกภัยอะไรขึ้นไม่รู้ว่าโรคระบาดจะมาอีกทีเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับก็คือใช้ชีวิตแต่ว่าใช้ชีวิตที่ในนาที่นี้คือต้องมีสติด้วยนะ
อืมอืมอืม ผมว่ายังเพราะว่าผมรู้สึกว่าผม เสียเวลากับความคิด ในช่วงสิบปีก่อนอันนี้ผมไปเสียเวลากับวิธีคิดอีกแบบหนึ่งก็รู้สึกว่าเสียเวลาแล้วก็ไม่ยังไม่คุ้มโอ้โหมันมันอีกเยอะมากเลยนะครับไม่เอาแค่แค่ฟากฝั่งการเป็นนักแสดงเนี่ยมันก็มีอีกอีกเยอะเลยที่ยังอยากอยากเล่นกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยครับมากมาก แล้วในแง่ในแง่เบื้องหลังอีกก็เหมือนว่างานกำกับงานเขียนบทซึ่งก็เป็นแบบว่าเป็นเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ผมสนใจอยู่อันนี้ก็ยังอยากทำอยู่อีกอย่างมากเลยครับ
มีอีกเยอะเลยครับที่ยังไม่ได้ลองทำครับถ้าถ้านอกเหนือจากการแสดงที่ยังยังรู้สึกว่าอยากจะลองบทใหม่ๆหรือมีอะไรหลากหลายให้ตัวเองลองได้ทำอะครับ ยังรู้สึกว่ายังใช้ชีวิตในการที่ ไปทำอะไรไม่คุ้มเนี่ยโควิดเป็นครูที่ดีครับ สอนอะไรเราเยอะฮะครับผมผมว่ามันมันแลกกันครับมันผมว่ามันไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับคุ้มไม่คุ้มอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนเราเรารู้อยู่แล้วว่าหน้าที่ของเรามันคือ ทำการแสดงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเขา enjoy ไปกับมัน
ของผมอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ว่าเป็นว่ามันจะเป็นเรื่องไม่สบายใจหรือเรื่องอะไรเงี้ยผมรู้สึกเพราะผมอยู่มานานแล้วมั้งผมก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้มีไม่ได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ยผมก็สบายๆกับมันอะไรเงี้ยครับ มันก็มันก็ชั่วคราวจริงๆครับหมายความว่าเรื่องนี้เขาก็จ้างเราเล่นชั่วคราว
อืมอืม
มันไม่ใช่อาชีพประจำที่แบบว่าเอ้ยผมจ้างคุณสิบปีอะไรเงี้ยมันก็เป็นมันเป็นรอบๆของมันซึ่งแต่ผมกลับมองว่ามันเป็น เป็นข้อสนุกและเป็นข้อดีของอาชีพชั่วคราวนี้มันเป็นเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่มีความสุขนะถึงแม้จะเป็นอาชีพชั่วคราวแต่ว่าเราได้ใช้ชีวิตเป็นคนอื่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็สนุกสำหรับผมเป็นข้อสนุกแน่นอนอาชีพที่เรารักงานที่เรารักถึงวันที่มันไม่มีไม่มีมาแสดงเนี่ยครับมันก็คงต้องคิดถึงและอ่ะช่วงแรกอาจจะเจ็บปวดหน่อยเพราะว่าแน่นอนเรารักในสิ่งที่นะที่ที่ทำวันหนึ่ง ถูกไม่ได้ทำแล้วอย่างผมผมก็หาวิธีของผมหมายว่าอนาคตผมก็อ่ะผมก็จะไปกำกับของผมเพื่อที่ผมจะได้ก็ยังทำงานในอาชีพที่เห็นนักแสดงร่วมอยู่ อะไรเงี้ยครับผมก็หาวิธีไปใน ไปในทิศทางที่ผมยังมีความสุขกับมันได้ต่อไปอะไรเงี้ย
คือ รู้อยู่แล้วครับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนมากๆอาชีพนี้อะไรเงี้ย แต่ก็ยังรู้สึกว่าในวัยผมนะ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันมีตอนนี้โอกาสมันค่อนข้างเปิดกว้างครับแล้วก็อย่างเช่น การได้ได้มาร่วมร่วมทำงานกับ Netflix เงี้ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่มันทำให้งานเราออกไปสู่สายตาที่แบบกว้างมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันสามารถเห็นได้ทุกที่ครับแล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นครับ แล้วก็มีโอกาสในทุกๆวัยด้วยนะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่แค่อ๋อวัยนี้ต้องเล่นประมาณนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าพี่ปีเตอร์เป็นนักแสดงที่เก่ง
ฮะ
หกสิบก็มีครับเจ็ดสิบก็มีครับ ผมว่าโอกาสมันเยอะขึ้นแล้วมันก็ทำให้เรา
อ่ะ
hopeful ว่างานงานตรงนี้มันจะสามารถทำไปได้เรื่อยๆในทุกๆวัยที่เรากำลัง
อืม
step เข้าไปอยู่
อันนี้จริงมันเหมือนโอกาสมันเปิดแล้วก็
อืม
อย่างเราเงี้ย
หลากหลายเนอะหลากหลายเยอะขึ้น
เอออายุเท่านี้ยังมาเล่นอีกเงี้ยมันก็ มันก็เปิดมากมันก็เปิดมากขึ้นจริงๆในแง่ของแบบนี้ด้วยแบบของ
ไม่สิ
Netflix เนี่ยครับแล้วมันมันก็เป็นหนังประเภทที่เราอาจจะไม่ได้เห็นในโรง
อืม อืมใช่
ในรูปอย่างหนังอาหารหรือว่าหนัง ที่ค่อนข้างจริงจังอะไรครับมันผมว่ามันก็หลากหลายขึ้นแล้วก็โอกาสสำหรับนักแสดงก็เยอะขึ้น
อืม ก็อยากอยาก เล่นอะไรที่ที่เรารู้สึกว่า ถ้ากลัวก็จะลองฮะแล้วก็ได้มีโอกาสลองอะไรที่ที่เรารู้สึกว่าห่างไกลกับตัวเองก็จะดีอะไรเงี้ยแล้วก็ท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆครับรู้สึกว่ามันจะเป็นวิธีเดียวที่ทำให้ตัวเองเติบโตในฐานะนักแสดงมั้งฮะ ถ้าได้บทที่มันท้าทายแล้วมันรู้แหละว่ายากอะไรเงี้ยมันอาจจะต่อยอดแล้วมันก็ช่วยทำให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วก็ เรียนรู้ที่จะเป็นนักแสดงที่ ขึ้นไปเรื่อยๆในฐานะนักแสดงครับ
ก็ต้องบอกตรงๆแบบในฐานะนักแสดงเขาแบบว่า มันเป็นแบบว่าเป็นเป็นโอกาสที่ ที่ดีมาก ที่จะได้เล่นบทประเภทนี้ แล้วก็มันเป็นบทที่ไม่เคยเล่นมาก่อนแบบนี้เป็นเชฟเป็นเป็นอีกมุมหนึ่งของที่ตัวละครที่ผมไม่เคยเล่นอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบจะติดอะไรตรงไหนหมายความว่าอยากเล่นเลย
อืม
แล้วก็ อยากลองทำงานเนี่ยพอมันพอพอวิธีคิดมันเปลี่ยนเราอยากลองทำงานกับทุกคนเลยที่เราที่เราไม่เคยทำแล้วเราชอบผลงานของพี่คงเดชอยู่แล้วพี่พี่โดมอยู่แล้วเลยครับก็ไม่ไม่มีครับมาก็ เอาสิครับเอาเลยครับ <laughs> มาก็คือไม่ไม่มีไม่คิดเลยครับพออ่านบทเสร็จคือหนึ่งปุ๊บเอาเลยครับมา
คือตอนแรกได้บทมาแล้วก็ ทาง casting ส่งมาให้แล้วก็ถามว่าสนใจไหมอะไรเงี้ยตอนแรกผมอะตื่นเต้นแต่พออ่านเสร็จมันกลัวพี่ กลัวว่าแบบ อยากทำแล้วทำไม่ได้ดีนี่ก็ พังเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแล้วคือตอนนั้นนะผมรู้แล้วว่าออกแบบกับพี่ปีเตอร์รับแล้วหมายถึงว่ารู้แล้วว่าว่าเนี่ยคือคือ
อืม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  อ๋อเหรอเหรอ
cast หลักอะไรอย่างเงี้ยประมาณหนึ่งก็เลยมันมีมันมีจังหวะหนึ่งที่คิดอยู่ว่าแบบ
อ่า
ถ้าเราทำไม่ดีอะ <laughs> แล้วเราทำไม่ได้แล้วก็ช่วงโควิดมันทำให้เราแบบมันก็ไม่มั่นใจไม่ได้เล่นอะไรมาเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออทำไม่ได้ดีไม่ไม่ควรหรือเปล่าสุดท้ายก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าอยากรู้จริงๆอ่ะแล้วได้ทำงานกับทั้งคนที่เป็นนักแสดงที่ที่เก่งและเล่นมาเล่นมาหลายเรื่องเงี้ยบวกกับทั้งผู้กำกับพี่โดมแล้วก็
อืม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 
showrunner พี่คงเดชมันยังไงต้องลองครับอืมก็หน้าฟาดก็หน้าฟาดครับก็ต้องลองดูอะไรเงี้ย
แต่ ผมว่าเป็นความรู้สึกเดียวกันคือบทที่เราถืออยู่เนี่ย เรารู้อยู่แก่ใจว่ามันดีมาก
มันดีมากครับ
แต่เราก็ แล้วถ้าทำไม่ได้ล่ะแต่มันรู้อยู่แก่ใจเพราะฉะนั้นมันเลยแบบมันแน่นอนมันต้องแบบต้องทำอยู่แล้วแหละแต่มันจะมีนิดนึงแบบโอ้โหยากนะเว้ย
อืม อืม ใช่ยากแล้วแบบจับแล้วแบบมือสั่นเลยตอนดูเสร็จแล้วแบบเอาไงเดี๋ยวจะโทรกลับไปบอกเขาดีเลยป่ะเนี่ยพี่พี
ผมก็เป็นเป็นเชฟพอลครับก็เป็นเจ้าของฮังเกอร์นี้แหละเป็นเป็นเชฟที่รับทำอาหารให้กับ ประมาณนั้นครับ
ใครก็ได้ที่อยากชิมครับ
อืมใครก็ได้ที่มี
ถ้ามีตังค์ถ้าถ้า afford ได้ก็ได้กินนะครับ
<laughs>
การเล่นเป็นโตนครับซึ่งเป็น junior sous chef คือรองผู้ช่วยของ
เชฟพอล
เชฟพอลครับใช่ครับก็คือคอยดูแลจัดการสมมุติถ้าเชฟต้องการให้มีกุ้ง lobster ผมก็ต้องไปหากุ้ง lobster ครับถ้าต้องการจะให้ผมหั่นผักแล้วตั้งซุปผมก็ต้องเป็นคนที่จัดการให้เชฟให้ได้ทั้งหมด
เยอะครับเยอะเยอะ เยอะเยอะอืมแตกต่างเยอะในแง่ของความดุดันมั้ง คือส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นแหละแต่ที่ใกล้กันก็คือผมเป็นคนเต็มที่เหมือนกัน
อืม
แต่ผมอาจจะไม่ได้ดุดันนะแต่ผมมุ่งมั่นเหมือนกันแล้วก็ พร้อมพร้อมแลกเหมือนเชฟพอในในอดีตนะครับมีเชื้อมีเชื้อนั้นอยู่ในในตัวเหมือนกันพร้อมที่จะแบบแลกกับชีวิตส่วนตัว แลกกับครอบครัวได้เพื่องานที่ดี อันนี้ผมว่าผมกับเชฟพอคล้ายกันตรงนี้แต่ผมแค่เป็นคนไม่ ไม่ดุเข้มแบบเขาอะไรเงี้ยครับทีมงานก็จัดจัดเตรียมให้อย่างพร้อมเพรียง ไม่ว่าตั้งแต่ basic ซ้อมเลยครับเข้าครัวไปหาเชฟจริงๆมีเชฟมาประกบเวลาทำต่อเนื่องหลายยาวนานหลายเดือนอยู่ครับกว่าจะกว่าจะแบบคล่องขึ้นเยอะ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 มากครับ
เยอะสามเดือนนะครับที่เราทำกันของกันคือโตน เป็นในการที่เป็นลูกน้องของเชฟพอครับแล้วเราเห็นว่าเขาก็เป็นไอดอลเราคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็อยากทำทุกอย่างให้มัน perfect แต่เวลาแต่ในเวลาเดียวกันแล้วเหมือนเขาก็มีบางอย่างที่เขาอยากเป็นแล้วเขาก็ มันเลยยากมั้งครับที่จะจะเหมือนหาตัวตนใน under เชฟพอลที่ตัวตนชัดเจนเหลือเกินอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้มันเลยมีความสับสนและความต้องการที่แบบเบี่ยงไปเบี่ยงมาอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นความท้าทายครับในการแสดง แล้วก็ทุกอย่างที่เชฟพอลต้องการผมก็ต้องไปเรียนเหมือนกันเวิร์กช็อปทุกอย่างเพราะว่ามันต้องทำได้หมดนะมันก็ต้องทำให้เหมือนจริงหั่นผักต้มซุปผัด อะไรทุกอย่างครับต้องทำให้ได้ แล่ปลาอะไรก็ได้ครับก็ต้องทำให้ได้หมดอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มันก็มีมันคือการฝึกฝนล้วนๆเลยครับมันไม่สามารถใช้อย่างอื่นนอกจากซ้อมไปเรื่อยๆครับผมให้ให้ชินมือและให้รู้สึกว่าตอนที่แสดงจริงมันไม่มันไม่มีความ แบบแปลกปลอมหรือรู้สึกว่าแบบนี่คือการแสดงอยู่เลยมันคือมือมันต้อง
อืมอืมอืม ฮะ
auto ไปแล้วครับแล้วการแสดงมันอีกมันถึงจะมา มันน่าจะเป็นการที่เราต้อง เราต้องเล่นเป็นตัวละครที่มีความต้องการของเราส่วนตัวและในเวลาเดียวกันเราต้องเอา part ของศาสตร์อาหารที่เราต้องทำเป็นเหมือนเหมือนเราเราเรียนมาแล้วสิบปีในการที่เราต้อง auto มากๆอ่ะกับมือกับทุกๆอย่างจับนู่นหยิบนี่อะไรเงี้ยมันต้องดูเป็นธรรมชาติมากๆแต่เวลาเดียวกันแล้วเรายังต้องเล่นอะไรที่เรามี objective หรือ agenda กับทุกๆตัวละครที่เดินเข้าหาเราเงี้ยครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันต้องใช้เวลาในการหามากๆมันไม่นิ่งบางทีอะไรเงี้ยตัวละครบางทีพอมันไม่นิ่งครับมันก็จะมันหลุดอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยทั้งพี่คงเดชพี่โดมอะไรเงี้ย ที่คอยเตือนคอยบอกแหละว่าแบบพี่ว่ามันไม่ใช่นะพี่ว่าเพิ่มตรงนี้หน่อยไหมอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งทั้งออกแบบเองหรือพี่ปีเตอร์เองที่คอยส่งอะไรเงี้ยครับมันก็ช่วยเยอะครับเพราะว่าพอสถานะจริงแล้วบางทีแล้วเราสร้างอะไรไม่ได้ครับแต่ว่าเชฟพอเงี้ยคือพี่ปีเตอร์เข้ามาในกองมันพอหน้าเซตแล้วมันกดดันมันก็กดดันจริงๆมันไม่ได้ต้องสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกจริงๆว่าโอเคเราอยู่ในครัวจริงๆเราก็เป็นผู้ช่วยเชฟจริงๆอะไรเงี้ย
อุปสรรคของผมนั้นน่าจะเป็นช่วงแรกๆมากกว่าที่ทำอาหารด้วยแสดงไปด้วยแต่ช่วงแรกๆเท่านั้นแหละครับเพราะว่า สุดท้ายอ่ะพอ พอเราทำงานกันแบบเป็นทีมเวิร์กมากๆอะครับหมายความว่า ทั้งนักแสดงร่วมที่เป็นเชฟด้วยอย่างเงี้ยมันเหมือนช่วยพากันไปแบบเราอาจจะแบบรู้สึก ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายสบายตัวในการแสดงอยู่สักวันสองวัน
อืม
แต่หลังจากนั้นอ่ะพอทุกคนเป็นทีมปุ๊บอ่ะ มันจะเหมือนแบบไม่กลัวแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวซีนนี้เราต้องทำกับข้าวแบบนี้ เพราะเรารู้แล้วว่าเหมือนมีพี่พี่เชฟคนอื่นทุกคนคอยแบบพาพยุงกันไปอ่ะคือทุกคนอ่ะจะเหมือนไม่ได้ทำงานแบบตัวใครตัวมันอ่ะ
อืม
ทุกคนจะแบบเฮ้ยประคองกันไปแบบวิ่งไปพร้อมกันเนี่ยครับมันก็เลยสนุกแล้วก็ จากตอนแรกที่รู้สึกบางอย่างที่เป็นอุปสรรคมันก็จะหายไปจากการรวมตัวเป็นทีมเวิร์กเนี่ยนะครับ
สำหรับผมออกแบบก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันจะใหม่กว่าผมอีกแบบรุ่นน้องลงไปอีกซึ่ง
อืม
เราก็จะเห็นวิธีการทำงานที่แบบเขามีแต่ละคนมีวิธีของตัวเองครับอันนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ชัดเจนมากว่าสมาธิเขาดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็เขาชัดเจนมากว่าเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรแล้วก็เขาทำการบ้านมาดีมากๆครับผมแล้วเขาตั้งใจแหละครับผมว่าความตั้งใจและสมาธิสำคัญครับ ซึ่งออกแบบคนมีทั้งสองอย่างอะไรเงี้ย
แต่เหมือนพี่การบอกครับมันมันสนุกมากกว่าเวลาเราเจอนักแสดงที่ทุ่มเทอะ
อืม
เหมือนพี่การที่ออกแบบเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็พร้อมเสมอที่จะมาเจอกันข้างหน้าเพราะฉะนั้นพอมันเจอข้างหน้าเนี่ยมันสนุกเพราะว่ามัน มันพร้อมอ่ะมันพร้อมที่จะมาดิอะไรก็ได้ มันก็เลยเป็นก็เลยในแง่มุมของการเป็นนักแสดงมันสนุกครับสนุกมาก ผมมักจะมองในทางของผมคนเดียว ผมรู้สึกว่าคนอย่างเชฟพอถ้าคนดูรู้จักเขาผ่านผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ผมว่าเขาให้ให้ให้วิธีคิดกับคนดูได้ ว่าทุกคนอ่ะ จะเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ ในการไปสู่สิ่งที่เราต้องการ หรือจะใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งซึ่งไปสู่สิ่งที่เราต้องการเหมือนกันนะ แต่มันอาจจะไม่ไม่เจ็บปวดเท่านี้ก็ได้ ผมว่าเชฟพอให้แง่มุมนี้ในการดำเนินชีวิตได้ว่า คุณเลือกได้นะว่าคุณจะเลือกใช้ชีวิต ไปสู่เป้าหมายอะแบบไหน
ผมว่ามันคือ ความหิวของแต่ละคนครับ แล้วก็ความหิวของแต่ละตัวละครไม่ได้เหมือนกัน ความต้องการในชีวิตของแต่ละคนไม่ได้เหมือนกัน หนังหนังต้องการสื่อสารว่าเออ choice มันเยอะ choice ในการใช้ชีวิตมันเยอะมากอะไรเงี้ย แต่แค่การทำงานในครัวมันมีมันมีบางอย่างที่มันเป็นแบบเนี้ยแต่คุณไม่ต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้ คุณไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ คุณเลือกทำในแบบที่คุณชอบ หรือคุณคุณเลือกเองได้อะไรเงี้ย ผมว่าหนังมีมี message ที่ค่อนข้างอยากให้เหมือนโชว์ความหิวของคนนะครับ
ทุกอาชีพ
ชอบอาชีพจริงครับแค่อันนี้มันแค่โชว์ผ่านการทำอาหาร แต่ว่าที่จริงแล้วทุกคนมีครับความหิว ก็อย่าลืมชมนะครับผม Hunger คนหิวเกมกระหายครับผม
กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทาง Netflix เท่านั้นนะครับ
ครับผม อย่าลืมดูนะครับ มันเดือดมากจริงๆครับ
<laughs>